สวัสดีครับหัตถการต่อไปเป็นการใช้หุ่นฝึกทักษะสุนัขแบบเต็มตัวนะครับ ฝึกหัตถการในการให้สารน้ำเข้าหลอดเลือดนะครับ กำหนดตำแหน่งในส่วนของ left external jugular vein นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับหุ่นฝึกทักษะสุนัขแบบเต็มตัว สารน้ำทดแทนเลือดนะครับ ต่อเข้ากับหลอดเลือดเทียมนะครับ แล้วก็น้ำเกลือนะครับที่จะเข้า หลอดเลือดนะครับ ให้พยาบาลจัดท่านะครับของสุนัขในท่านอนตะแคงเอาด้านขวาลงนะครับ จับบังคับเปิดพื้นที่ในส่วนของคอนะครับ แพทย์ใช้ในส่วนของสำลีแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดทำความสะอาดในส่วนของ หลอดเลือดตำแหน่งของหลอดเลือด left external jugular vein นะครับ ใช้ ไอ วี catheter นะครับ แทงเข้าตำแหน่งในส่วนของ left external jugular vein นะครับ ใช้นิ้วโป้งกดที่ด้านล่างนะครับ แทงหลอดเลือดด้วย ไอ วี cat ด้านบน นะครับ
ครับครับ